วันนี้เรามาทำ คริสปี้บานาน่ากันนะคะ ทำง่ายๆ
จะตัดชิ้นหนาขนาดไหนตามใจชอบเลยนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราไปทำแป้งชุบทอดกันค่ะ
ทีนี้เรามาทำแป้งนะคะที่จะชุบกล้วยทอด นะคะ มีแป้งว่าวนี่นะคะ แป้งว่าว 80 กรัม และแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 60 กรัม ผสมกัน 2 แป้งนะ ผสมกัน 2 แป้งค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันทั้ง 2 แป้งนะคะ จะใช้ตะกร้อหรือจะใช้ไม้พายแล้วแต่ตามถนัดนะ แล้วก็น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะใส่เข้าไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันก่อน คนส่วนของของแห้งอะค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เสร็จปุ๊บ เราจะเจาะให้เป็นรูก่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ คนให้หมดผงแป้งเลย พอคนให้หมด ค่อยๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆตะล่อมไปจนหมดผงแป้งนะ และทีนี้เราจะใส่โซดาค่ะ โซดาครึ่งขวด ค่อยๆค่อยๆใส่ไปนะคะ ค่อยๆใส่ไป อย่าใส่พรวดเดียวจนหมดนะ ค่อยๆใส่ไป ค่อยๆตะล่อมจนหมดผงแป้งค่ะ พอรู้สึกว่ามันแข็งเราก็ใส่เพิ่มน้ำโซดาไป แต่ส่วนผสมคือครึ่งขวดนะ อย่าเกินนั้น ถ้าเกินนั้นแล้วมันจะเหลว แล้วจะชุบกล้วยมันไม่ติดแป้ง นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ โซดาเนี่ยมันจะเพิ่มความกรอบเนาะ ทีนี้เราก็เตรียมพอมันเข้ากันดีเราก็ไปเตรียมตั้งกระทะเลยนะคะ พร้อมที่จะทอดกล้วยนะคะ วิธีเช็คน้ำมันว่าร้อนได้ที่หรือยังนะคะ เอาตะเกียบจุ่มไปแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะมีฟองมาแบบเนี้ย ฟองขึ้นที่ตะเกียบแบบเนี้ยค่ะ แปลว่าเขาร้อนได้ที่แล้ว อย่าใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟกลางนะคะ กลางค่อนไปทางอ่อนเนาะ สีแป้งมันจะได้ ออกมาสวยเนาะ แล้วก็ชุบแบบนี้ค่ะ จุ่มลงไปเลย ทำให้หมดเลยนะคะ เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ทำไปจ้ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาจัด แต่งหน้ายังไงก็ได้นะ จะใส่มายองเนส จะใส่ซอสมะเขือ ซอสพริกตามใจชอบ หรือจะไม่แต่งก็ได้นะ ตามใจเราเลยนะคะ